สองวันกับการเดินทางจากจังหวัดเลยบ้านเราสู่ประเทศอังกฤษค่ะ เครื่องบินจากเมืองเลยไปกรุงเทพครั้งนี้เร็วมากเลยค่ะ สี่สิบ นาทีเอง พอถึงสนามบินดอนเมือง Tata ก็เดินทางไปพักโรงแรมใกล้แถวสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อที่จะ flight ต่อไปลอนดอนพรุ่งนี้ค่ะ โรงแรมค่อนข้างเงียบสงบ นอนหลับสบายมาก เช้าวันใหม่ก็ถึงเวลาเดินทางไปยังสุวรรณภูมิ เข้าไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์การบินไทย เกิดปัญหานิดหน่อยเพราะ Tata ลืมจองตั๋วกลับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบวีซ่าของแต่ละคนนะคะ พอเช็คอินได้ตั๋วเครื่องบินพบตมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางเข้าไปยัง gate ดูของสวยๆ งามๆ กินของอร่อยๆ ก่อนขึ้นเครื่องค่ะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงจากไทยไปอังกฤษ ไปอังกฤษครั้งนี้ผู้โดยสารไม่เยอะ นอนเหยียดขาอย่างสบายเลยค่ะ สายการบินก็จะเสิร์ฟอาหาร สาม ครั้ง มี สองสาม เมนูให้เราเลือก แซบแซบกับข้าวบนเครื่องบินน่ะ ถึงประเทศอังกฤษสนามบินฮีทโธรว์ลอนดอนเป็นที่เรียบร้อย สัมผัสแรกคืออากาศดีเวอร์ ไม่ร้อนไม่หนาว คุณแฟนก็มารับกลับบ้านถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ตื่นเช้ามาแสงแดดอ่อนๆ ลมเย็นๆ จิบกาแฟร้อนๆ ชมสวนดอกไม้หลังบ้านเลิศเลิศค่ะ